หน้าพับเข่าหลังยิงซ้ายก่อนมันจะผิดกับเมืองกาญจน์มึงตัดภาพเมืองกาญจน์ไปเลยมึงฟังคำสั่งกูให้กูไปทางซ้ายทางขวา มึงต้องสับสน กูให้ไปซ้ายมึงก็ไปซ้ายกูให้ไปขวาก็ไปขวาแค่นั้นแหละ และมันก็จะถูกเพราะมึงทำตามปากกู แล้วไม่ต้องมาสับสน นะยิงตรงหน้าพับเข่าหลังยิงทางซ้ายยิงทางขวายิงข้างหลังกับประธานเตรียมใช้วุฒิยิง
ปัง ปัง ปัง
เออยกตูดด้วย สลับเข่ายกตูดด้วย อย่ามั่ว มั่วได้ใจเลย แม่งมั่วได้ใจเลยเอา
ครับเขาหลังก็ยิงซ้ายก่อนยิงซ้ายยิงขวาแล้วก็
มั่วได้ใจแล้วมึงไม่สลับเข่ามึงก็จะไปอย่างไง
มึงต้องสลับพอหันไปทางขวามึงก็สลับเลย
นะสลับเข่าด้วยยกเวลายกปุ๊บสลับเนี่ย
เนี่ยพับเขาหลังอ่ะ ยิงอยู่ใช่ป่ะ
เราจะสลับเรายกปั๊บ
พอยิงทางซ้ายก่อนทางขวามึงก็สลับเลยแล้วก็ยิงข้างหลังแล้วก็มาใช้เตรียมเนี่ย
ปั๊บ เอาอีกทีหนึ่ง
เข้าใจป่ะ
นะฟังให้ดี
ปึ้งก็ยิงซ้ายก่อนปั้งยิงขวาสลับปั๊บเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา
เฮ้ยกูหาอะไรจิ้งหรีดเลย เอา
ถ้ายิงทางขวาพอเปลี่ยนไป
ถ้าเตรียมใช้ไว้สวยหน่อย
ยิงทางขวาเมื่อไหร่สลับเข้าเลย
เตรียมใช้หมด เออขยมขยมขยมไอ้ที่ เหลือไม่ซื้อแม่งอยู่อย่างนี้แหละ ยิงตรงหน้าพับเข่าหลัง ยิงทางซ้าย ยิงทางขวา ยิงข้างหลัง สองนัดกับพระธาตุเตรียมใช้วุฒิยิง
ปัง ปัง
ไป
ปัง
ตูดสลับขวาเออขวา
เดี๋ยว
ก็แค่เนี้ย อีกครั้งหนึ่ง ฟังคำสั่งให้ดียืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลังยิงทางซ้ายยิงทางขวายิงข้างหลังกลับมาท่าเตรียมให้วุฒิสองนัดยิง
ปัง
เออปังเออยกตูดเออสลับ
เดี๋ยว
มันก็เริ่มดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันเริ่มสวยแล้วอ่ะ มันเริ่มจะจำได้แล้วยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลังยิงทางซ้ายยิงทางขวายิงข้างหลังกลับมาท่าเตรียมใช้อาวุธสองนัดยิง เออ ยกตูด
ปังปัง
รับเข่า ตูด
เยี่ยม
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการ แหมต้องถือแบบม้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวมีมึงก็ฝึกถึงไปเจอเองแหละ เอาเพื่อเสียเวลา ยืนยิงตรงหน้า พับเข่าหน้านะลบ แทงปืนแม่งดึงขึ้นมาให้มันที่มึงฝึกมาแหละ ยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหน้าล้มหน้ากลับท่าเตรียมใช้อาวุธสองนัดยิง
ปัง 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 เดี๋ยว
แม่งพร้อมเมื่อไหร่กูเลิกมาแล้วแหละเอากูเอาท่านี้ได้คืน ยิงตรงหน้าพับเข่าหน้าล้มหน้า กับท่าเตรียมอาวุธสองนัดยิง ขึ้น ปังปังดีดตัวไว้ฟับ หน่วยกูไอ้เหี้ย
เยี่ยม
ใครไปถีบมันวะ มันไม่ดีอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วมันก็หน้าเข้าไปข้างหน้า เฮ้ยอย่าพยายามอย่ายิ้ม กำลังออกห้องสิบเอ็ดอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ไปเป็นไอ้ ฝึกแบบล้อต๊อก action ไว้ก่อน นะต่อไปก็จะเป็นพับเข่าหลังนะครับพับเข่าหลัง ยืนยืนตรงหน้าพับเข่าหลัง ล้มหลัง กลับมาท่าเตรียมใช้อาวุธสองนัดยิง
ปังปัง ปังปัง
เออ
ปัง
เริ่มมันแล้ว
เยี่ยม
ช้าไอ้เหี้ยช้าเข้าเลยมึงมันหนักตัวมันจะ อะไรน้ำหนักมันเยอะอีกครั้งหนึ่งยืนยืนตรงหน้าพับเข่าหลังเด้งให้ดีนะเว้ยยืนยืนตรงหน้าพับเข่าหลังล้มหลังกลับมาท่าเตรียมใช้อาวุธสองนัดยิง
ปังปัง
มันจะเด้งสวยอย่างเงี้ย รถ ปังปัง พักปืน
พักปืน
ขยับขยับขยับจัดจัดแถวให้มันดี หมวกเบิกใครไม่ทันซะเหี้ยพักปืนพักปืนก็จัดแถวไปด้วยจัดหมวกจัดอะไรไปด้วยจัดแถวให้มันเรียบร้อย ต่อครับ